สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิลป์เพลิน Official นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านหนองผือครับพี่น้อง ที่เวทีกับมาหอดบันบางส่วนแล้วครับ ลำโพงมาถึงแล้วเวทีก็ มาถึงแล้วหนึ่งคันนะครับ อีก หนึ่งสองสาม อีกสี่คันนะครับ ที่ยังมาไม่ถึงครับพี่น้อง สามวันนี้เป็นลานปูนครับ เหลือรถปั่นไฟแล้วก็รถ รถแป้นครับ รถพระอ้วนรถพีเอสครับยังมาไม่ถึงนะครับ น่าจะจอดกินข้าวอยู่ครับ หลังเวทีน่าจะติดตรงนี้เลยนะครับ บรรยากาศโอ้พี่น้องโล่งท่านหลายครับครับ หลังจากกินลงท่านอิ่มแล้วเพิ่นก็ไปพากันไปหานอนเว้นครับพี่น้องหอบสาดหอบหมอนนี่แหละครับ ไปแล้วครับเพื่อจะมาเมืองมาล่ำเมืองแรงนี่ครับ นี่บรรยากาศ อืม รถล้อพี่น้อง รถล้อเป็นแบบนี้ แสดงว่าน็อตหลวมเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยน้ำตาเต็มเลยครับ
ไปอีกแล้วบ่เอาล้อเสียบ่ ขึ้นหลุมบ่ไปได้เนี่ย บ่บ่บ่กระทำให้
อืม
ยิงรถล้อเมื่อวานนี่
ยิ่งได้ถึงเนี่ย
เมื่อวานเมื่อวาน
ว่านเที่ยง
ฮะ
ว่านตอนเที่ยง
เมื่อวานครับ
ยิ่ง
เมื่อวานกระทำไหม
เสียงว่าต้องเช็ดออกดิ เช็ดออกขันมือขี่ไปขันมีอีกนี่
หลวมครับ
น็อตหลวมเลย
ต้องยิงเข่ามันบ่
บัว
คือเขาต้องเช็ดออกก่อนครับ
เออ
เช็ดออกถ้ามันบ่มีถ้ามันบ่มีคราบนี่แสดงมาโอเคถ้ามีคราบออกนี่คือน็อตหลวมเขามันสิแล่นจะบ่ไปมามันสิแล่นแซงล้อหน้าครับ
ไม่เห็นอีกเที่ยบุญละบันแลนผ้าฝนบุญ
เออ
น้ำย่อยออกเนี่ยน็อตหลวม
อ่า
น้ำสนิมเป็นนั่น
อ่ะ
มันเป็นน้ำมันเขาฉีด
น้ำมันเขาฉีดครับแม่นบัดนี้ห้องห้องห้องเสร็จออกก็เลยห้องทำความสะอาดออก บัดนี้เขาขี่ไปมืออื่น ว่าถ้าเขาขี่ไปมืออื่นปุ๊บ ขันมันบ่มีแสดงว่าโอเคนี่ นี่ครับ
ครับขอขึ้นเลยเพื่อนแน่ เอาไปไหนหรือไม่หรอเข้า
ฮะ
ได้กับผู้เจ็บได้นะครับ
นี่แล้วเอากันนี่แล้ว
กระเป๋าตังค์แต่ว่าไม่ตังค์มีแต่บัตรประชาชนกับบัตร
ลงหัวเลย เก็บไว้ลงเลย
โอ้ยก็ลงนี่แหละอยู่เอาไปให้ตัวร้านปูนไหมแล่นอ้อมประเทศไอ้ตัว ลงนี่ได้ป่ะน่ะ นี่พี่น้อง นี่มีโรงโรงท่านครับโรงท่านไอติมนะครับ ทางนี้ลงท่านไอติมครับ ทางผุนลงท่านยังน้อยเนาะ ลงท่านหมอนหม้อทางผุน มันท่านหมอนไหมเอาไหม นั่นน่ะเห็นว่าหมอนเลี้ยงกันเท่าไหร่ลงท่านน่ะ เออลงท่านหมอนปะ เออ เป็นลงท่านหมอนบ่
ครับผู้ใด คนหนีหลายเลยว่าพี่น้องคนหลายนะครับเนาะตอนนี้คนห้าวแล้ว พี่น้องผู้ใดเห็นบัตรประชาชนกับกระเป๋าตังค์หรือบัตรสองคน ผู้ใดจะไปกับ
ถอยมาถอยมา
คณะกรรมการนะครับคนที่ขึ้นในของมันนะครับ
เปลี่ยนกระทะแม่งเหมือนเลยสิ
แม่ครับสี่ใบเลย
ฮะ
แต่ว่ายางเป็นยางอ่ามือสองอยู่ ยางเก่า
ยางเก่าสิ
กับว่าเก่าหนักเติบครับโอเค
บ่ยางยางของเก่ามันเตียบ
บ่ครับยางมากจะเป็นยางขืนไหม
อ๋อ
ที่เก่าเคยที่เคยใช้งานแล้ว
อ๋อ
นี่ครับ
กระทะเหรียญเอาออกกันวะ
แม่นครับ
เอาไปใส่นอเอาไปใส่นอ
เพื่อนเรากลับไปแล้ว
ฮะ
เพื่อนเรากลับไปแล้ว
โอ้มันมีแปดนอนเนาะเป็นสิบนอนมาใส่โอ้ยอย่างงาม
นี่แปดน็อตยังไปสิบน็อตอยู่
เออ เอาพี่น้องเออเช็ดออกนี่ค่ะมือเขาแหลนไปมันวะ ขาโนมีก็แสดงว่าใส่โอเคถ้ามันยังอาบออกมาอีกนี่ มันยิ่งเขาอีกครับหัวมันรวม อืม
คุณรอดเห็นบ่
แม่นครับขามันมีน้ำตาอาบเวลาเขาแหลนเนี่ย โอ้ยลานปูนนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่น้องครับบรรยากาศครับ ถ้าลานปูนอย่างนี้หอดตกคำมาเดี๋ยวอายห้วยห้วยแหละครับว่างเล็กลงข้าวเดียวแหละครับห่อนวืดวืดแล้วครับเนี่ยครับ เอาอยู่ที่วัดบ้านหนองผือนะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ ตอนเรามาล่ำหมดเต็มแล้วแม่ เออ ตอนมาล่ำหมดเต็มเดินวัดแล้ว <laughs> นี่ครับพี่น้อง อ่ะ
นั่นนี่กี่อยู่ได้พุ่นละ
ไม่ได้บวชผมเลยวะเห็นไหม อ่ามีเขาไม่ได้บวชผมแล้ว บ้าหอนหักพี่น้อง เหมือนแรกนี่บัตรละร้อยดิเห็นปะไอ้ไอ้
แม่นแล้ว
บัตรละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
จองไปแล้ว
เข้าคืนนี้
อันเน็ตเบอร์ห้าเห็นเขาอีดีเฮ็ดจังเดียว
บัตรละร้อยพี่น้อง อ๋อลงท่านจังละก็เดียวเนาะ
โอ้มันพอสัญญาณดีกว่า
ครับ
ท่านแล้วอยู่เรื่องท่านบ่ท่านเบิดติเด็ด
บ่ตั้งหุ่นมาอีกเนี่ยไอติมมันท่านเหมือนเดิม
กินหลายขั้นเนาะเดียว
นะครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าฮะ
ตัดผมเลยสิบแปด